สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ทั้งที่กดติดตามไว้หรือไม่ได้กดนะครับวันนี้เราจะมาสอนทำ montage mini montage กัน เราอัดวิดีโอมาแล้วก็ลากเข้ามาก่อนเลย ง่ายๆ ขั้นตอนแรก ลากเข้ามาในโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมทำฉากมาด้วย จะได้สอนทำ text animate text animation นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็เลือกก่อน สำคัญเลยฮะ อย่า lag ครับวิดีโอวิดีโอที่เราอัดมาเนี่ยอย่า lag นะฮะ เพราะถ้าเรา lag มาเนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาเรา slow เนี่ยมันจะกระตุกกระตุกยิ่งกว่าตอนที่ดูธรรมดาครับ อ่า เลือกเอาตรงที่พอดีนะครับ อ่านไปเดี๋ยวเอากล่องบังพอ อ่า ตัดทิ้งไปครับตรงที่ไม่ใช้ slow ครับ slow เนี่ยใช้การกด Control ก็ได้นะครับ Control ค้างไว้แล้วเอาเมาส์ไปจี้ที่ท้ายคลิปแล้วก็ลากออกมาเลย ยืดเวลามันจะ slow ให้ แบบนี้ slow แบบนี้จะไม่ค่อยกระตุกครับ ถ้าคลิปไม่กระตุกนะ เดี๋ยวเราเอาครึ่งเดียว สำคัญครับจุดตรงที่ต้องการพอครับ ไม่ต้องเอาเยอะเกินไป แล้วก็อย่าลืมคลิกขวาที่คลิปนะครับ แล้วก็ไปที่ switch แล้วก็ไป disable resample ออกนะครับ มันเป็นการตัด frame rate เก่า อย่างที่ทำไปต้นคลิปนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทำอีก Control Shift แล้ว Q นะครับ เป็นการเพิ่มแท็กวิดีโอนะครับ เราก็เพิ่มแล้วก็เพิ่มตัวอักษรเข้ามาอีกที เดี๋ยวเราสอนทำ text animation อย่างที่บอกไปตอนแรก เอากล่องมาบังตัวอักษรให้มันหายไปแล้วกัน ปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาฟอนต์ไหนดี เหลี่ยมๆหน่อย ไม่เรื่องมากครับ อันนี้มาสอนนะฮะ แต่ถ้าทำคลิปจริงอาจจะเรื่องมากนิดนึง ตัวอักษรก็เหมือนกันนะฮะ คลิกขวาสวิตช์แล้วก็ disable resample นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวอักษรนี่ขยับเร็วๆ นี่มีลายแน่นอน ไปที่ generate เหมือนเดิมครับ ปรับแต่งใหม่อีกที แล้วก็เอาลืมปรับตำแหน่ง ไปที่ generate แล้วปรับตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นเราเอาชิดเสาแล้วกัน เอาตัวอักษรแรกชิดเสา ยาวไปนะเนี่ย ยาวไป เดี๋ยวเราเปลี่ยน เอาชื่อ channel แล้วกัน เออ ง่ายกว่า สั้นด้วย เอาลืมปรับตำแหน่งซะงั้น ปรับมาครับ เอาตัว V เดี๋ยวผมเอาตัว V เนี่ย เอาชนเสาไว้ ตำแหน่งเริ่มต้นคือตัว V นะครับ กด play ไป เลื่อนไปก็ได้ฮะ เลื่อนไป อันนี้ผมปรับเวลานะครับ ไม่ต้องใส่ใจ เลื่อนไปครับ เอาถึงจุดที่กล่องเนี่ยมันจะมาบัง อ่า อย่างนี้ เอาฉากสุดท้าย กดไปที่ pan and crop ครับ เดี๋ยวเราจะขยับกดตรงนี้ฮะ ให้เป็นซ้ายขวาอย่างเดียว เลื่อนไปครับ ให้ตัว V มาชนเหมือนเดิมครับ คลิปเนี่ยต้นฉบับที่เราอัดมานะฮะถ้าความเร็วในการขยับมุมกล้องเนี่ยมันคงที่ไม่แหลกนะฮะ อย่างที่ผมบอกไม่แหลก ความเร็วมันคงที่เนี่ยตัวอักษรมันจะไหลคงที่เหมือนกัน อ่า ตัวอักษรมันไหลคงที่ของมันแหละ แต่ถ้าคลิปไม่กระตุกเนี่ยมันจะไปพร้อมกันได้ง่ายกว่า ก็เลยสำคัญนะอย่าแหลกตอนอัดนะครับ ห้ามแหลกเลย เอาที่ไม่ใช้ออก อ่า พอมันทับแล้วก็ให้มันทับไป อันดับหนึ่งนะฮะ อันดับหนึ่งของการทำพวก text animate นะครับ เอาตำแหน่งไว้ก่อน ให้มันขยับตามที่เราต้องการให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยเอาของมาทับ เพิ่ม video track ครับ กด Control ค้างแล้วก็ไปลากวิดีโอขึ้นมา อ่า ลากขึ้นมาทับตัวอักษรอีกที ค่อนข้างยุ่งยากหน่อยครับขั้นตอนนี้กด pan and crop นะครับ แล้วก็ mark ไปลากเอาที่กล่องแล้วกัน เอากล่องมาทับก็เอากล่องขึ้นมาไว้ mark นี่มันเป็นการเลือกจุดที่จะแสดงเท่านั้นนะครับ เราก็เลือกแค่กล่องที่เราต้องการให้มันมาทับตัวอักษรพอ เราเลือกมา ถ้าใครเล่นพวก photographic หรือ Photoshop เนี่ยจะรู้นะครับ จะทำเป็นเกี่ยวกับคำว่า layer ครับ การซ้อนภาพ การซ้อนตำแหน่ง ปรับขึ้นหน่อย หายอ้าวขยับไม่ได้ อ๋อ ลืมปรับตรงนี้นะ เอาเป็นอิสระนะครับ จะได้ขยับได้ ตัว Y เกิน อ๋อ มันไม่ชนกัน อ่า ให้ดู preview ตรงกลางจอเป็นหลักนะครับ preview preview ตรงกลางจอจอใหญ่อะครับ อ่า ถ้ามันโอเคแล้วก็โอเคไป อันนี้เดี๋ยวเราลองทำทีละเฟรมให้ดู ดับเบิลคลิกที่เส้นนะครับ มันจะเป็นการคุม cursor ทั้งหมด อ่า แล้วก็ลากไป อ่า อย่างนี้ อันนี้คือทีละเฟรมครับ แล้วก็กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ next frame แล้วก็ลากไป next frame ลากไป next frame ลากไป อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือทีละเฟรม อันนี้ค่อนข้างเสียเวลา อันนี้เราจะทำทีละหลายๆเฟรม ในการกด run ไปเลยยาวๆนะฮะ แล้วก็ลาก mark ไป ระบบมันจะลาก mark มาให้เราเรื่อยๆเองครับ smooth ไปเรื่อยๆของมัน แต่แน่นอนครับ ความเร็วในการขยับกล้องของคลิปต้นฉบับต้องคงที่นะครับ ไม่งั้นก็ทำแบบนี้ไม่ได้เหมือนกัน ทำเสร็จแล้วก็เช็คไปเรื่อยๆ ทำเสร็จ เราก็ต้องกดดูอีกที ว่าออกมาจะเป็นยังไง พวกนี้ไม่ต้องใจร้อนครับ ทำเสร็จแล้วก็ย้อนดูย้อนดูว่ามัน perfect ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ต้องแก้ไหม อะไรแบบนี้นะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ อ่าเมื่อกี้ขอกอนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างทำเสียเวลานิดนึง ต้องมานั่งเช็คนู่นเช็คนี่ อันนี้เอาคลิปยิงปืนลงมา เดี๋ยว save ก่อน อ้าวกดผิดซะงั้น โอ้โอ้ค้างครับ X ออกไป save ครับ ซ้อนไปเลย นี่เราก็ disable นะฮะ switch disable resample ครับ เป็นการเอา frame rate เก่าออก บางคนถามว่าเอาออกทำไมนะฮะถ้าอยากรู้นะครับ คุณก็ไม่ต้องกดนะครับ แล้วคุณก็ไปกด preview นะฮะ ข้างบนกลางจอครับ เป็น base full นะครับ แล้วจะรู้เลยว่าแตกต่างกันตรงไหน อ่า อันนี้เอาฉากที่ต้องการนะฮะ เน้นว่าฉากที่ต้องการเท่านั้นไม่ต้องเอาฉากอื่นมานะครับ นี่เรา dis แล้ว pan and crop ครับ ปรับเป็น สิบหกต่อเก้า อ่า ถ้าใครจะใช้พวกนี้ต้องศึกษาเรื่องคำว่า keyframe นะฮะ กำหนด keyframe ถ้าพวกเล่นแฟลชจะรู้อะไรแบบนี้ เอาม้วนยิงไว้ก่อน ช็อตเด็ดอะไรประมาณนั้น ม้วนยิงอะไรก็ไม่รู้ครับ ยิงลมไป เราจะแยกเสียงครับ เพราะว่าเสียงด่านมันดังลั่นมาก อันนี้เสียงยิงได้ละ ขึ้นลำปืน ตัดมา ตัดทุกเสียงครับ ที่เกี่ยวกับปืน ตัดไป ตัดไป เราต้องการเสียงปืนอย่างเดียว ไม่ต้องการเสียงด่านนะฮะ แยกๆไว้หน่อยฮะ อันนี้เสียงกระสุน ไม่ต้องก็ได้มั้ง เบาแล้วกัน ตัดเลยแล้วกัน เออ ตัดเสียงรบกวนออกไปครับ เหลือเสียงปืน อ่า เสียงปืน อันนี้ reload ขึ้นลำ อันนี้ขึ้นลำเงียบกว่าเนาะ อันนี้ขึ้นลำลบไปแล้วกัน มีเสียงปืนปนมาด้วย แหม เอาขยับเสียงปืนมาก่อน บังทิศทาง ครับ ลองดูคัดมาทีละ เอาฉากที่ต้องการนะครับ เราจะคัดเฉพาะฉากที่ต้องการ อ๋อ ลืมเพลง มิวสิก อ๋อ ไม่อยู่ อยู่ไหนนี่ เอาเพลงไหนดีวะ อืม เพลงนี้แล้วกัน ง่ายดี เอ่อ ของผมโหลดมามันจะเป็นไฟล์ อ่า วิดีโอนะครับ มีภาพพร้อมเสียง เราก็ลากมาไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปกังวลนะฮะ แล้วก็กด เดี๋ยวเรากดตัว U ที่วิดีโอนะ ที่ภาพนะครับ แล้วก็กด delete ได้เลย ตัว U มันเป็นการ ungroup นะครับ ถ้าลากมาทั้งวิดีโอเนี่ยมันจะกรุ๊ปกันไว้ตรงวิดีโอกับเสียง เราก็ ungroup ก่อนแล้วก็ลบมันเลย อ่ะ อยู่นี่ เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่า เอา เราเอาจุดหลักไว้ก่อนนะ ทำพวก montage เนี่ย เอาหลักไว้ก่อน จุดหลักมาไว้ตรงนี้ อ่า เพลงลุ้น ช่วงลุ้น อ่าเดี๋ยวเรามี slow ตรงนั้นนิดหน่อย ตรงนี้ก็ โอเคแล้วนะ เอากองนิดนึง นี่ snare นะดังเพี้ยเลย ตัดไว้ครับ ตัด ตัดตรง snare ครับ เสียงนะแล้วก็ cut ฉากครับ อันนี้ cut เอาฉากนี้หมุนเสร็จแล้วครับ แล้วก็ยังไม่ได้หมุนช่วงนี้ เอาฉากที่ยังไม่ได้หมุนก่อน cut เฉพาะฉากที่เราจะใช้ครับ อ่า หมุนละ เริ่มหมุนละ แล้วก็เอาตรงยิงฮะ ที่เราต้องตัดแบบนี้ก็เพื่อ cut นะครับ เรา cut เอาฉากยิงออกมา แล้วเอายิงไปไว้ในส่วนที่เราต้องการของเพลงฮะ นี่ตรงนี้ mark ไว้กดตัว M ครับ อ่า แล้วก็ลากมา ก็คือตรงนี้มันจะเป็นบริเวณที่เราจะใช้แล้วฮะ เดี๋ยวเรา slow ให้มันเป็นเข้ากับเพลงนิดนึง เพลงมัน slow มาแล้ว ลากออกไปห่างๆก็ได้นั้นนั่น อ่า แล้วก็ disable แล้วนะฮะ control ค้างครับแล้วลากเลยนี่ เอาชนไว้ก่อน ลองดู อ่าพอดีครับไม่ lag ไม่ lag ต้องแบบนี้ ลากไปเอาสุดแล้ว ซะงั้น ถ้ามัน slow สุดแค่นี้ก็ อ่ะ slow อีก เอาสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งต่ออีกครึ่ง slow ไปอีก เดี๋ยวก็ ลากไปชน เอายิง อ่ะฮะ ลากไปจนกว่าจะเจอฉากยิงครับ แล้วก็ลองดู แต่เหมือนจะกระตุกเอาไว้ก่อน อ่า นี่ control ค้างลากมาครับ ชน control ค้างแล้วลากกลับนะครับ ให้มันคลิปไม่เลื่อน กระตุกนะนี่กำ อ่ะ ปรับหน่อย กระตุกไหมล่ะ ก็ยังกระตุกอยู่นะเนี่ย property property เอ่อยี่ห้าเปอร์ เอาหนึ่งร้อยเปอร์ไปเลย แล้วก็ set to set to set to ยี่สิบแล้วกัน เออ slow สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ยี่สิบเปอร์พอละ เอาช็อตยิงนะฮะ เอาไปไหนแล้ว ช็อตยิง เอาไม่ใช่ อ่า นี่นี่ ลากมาครับ เอาช็อตยิงอย่างเดียว เออ warp หรือเปล่าเนี่ย warp frame warp frame เลื่อนมาหน่อยครับ อ่า เจอช็อตยิงละ โอเค อันนี้เดี๋ยว อันนั้นลากมาชนแล้วกัน control ค้างมาครับ ลากมาเลย เออ อ่า พอได้ พอได้ ทดสอบดู โอ้ลุ้นใช้ได้ อ่า ต่อมาเสียงครับ ทำแล้วอย่าลืมเสียง เสียงปืนครับ นี่ เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย เดี๋ยวเขาหาว่าทำ Frag อะไรไม่มีเสียงปืนเลย เออ ปรับหน่อย คลิปสั้นไปครับ เพิ่มหน่อย อ่า เสียงต้องพร้อม เสียงตรงอยู่แล้วซะงั้น ผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยว mark จุดเขย่าจอกันดีกว่า mark จุดเนี่ยใช้กด play แล้วกด M นะฮะ อ่าเนี่ยกด M กด M เนี่ย กด M ตามกองเลยครับ ขยับได้ไหม ความถี่กองอยู่นี่ นิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ เดี๋ยวต่อมาเขย่าจอกันดีกว่า Disable ไว้นะครับ แล้วก็ไป Pan and Crop Keyframe แรกเนี่ยเราจะซูมเข้ามาก่อน ซูมก่อน แล้วขยับไปบนซ้ายฮะ ขยับไปสักบนซ้ายนะครับ เพราะว่าเราต้องซูมก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจอมันจะ ดำเอานะครับ อ่า สอง keyframe นะครับ กดเลื่อนสองครั้งแล้วขยับ กดเลื่อนสองครั้งขยับ แต่เดี๋ยวสุดท้ายนี้ เอาสักแปด แปดพอ เอาสิบหกต่อเก้าคืนมา นี่ อ่า มันก็จะเขย่า นี่เดี๋ยวดูทีละเฟรม ตึ๊บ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  ตอนกลับมันจะช้ากว่าตอนเขย่านะ จะได้สวยนิดนึง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ สาม ดี นะ ถ้าใส่ สาม ดี จะแหลก กว่านี้ เครื่องผมไม่ค่อยดี อันนี้เหมือนกันครับ Pan and Crop Keyframe แรกซูมครับ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเยอะมากจะเขย่าจัดนะฮะ เดี๋ยวนี้ไปบนซ้ายเหมือนเดิม สอง keyframe ตึ๊บตึ๊บ ไปบนขวามั่ง เดี๋ยวทีนี้เขย่าแนวนอน ไปเฉียงนะฮะ เอาเฉียงแล้วกัน อ่ะ อันนี้ แล้วก็แปดเฟรม แปดเฟรมเหมือนเดิมแล้วกัน อ่า แปดเฟรม แล้วก็ไป สิบหกต่อเก้า อ่า โอ้ มันซูมค้าง เหมือนลืมอะไร อ๋อ นี่ Pan and Crop กลับมาเฟรมแรกเหมือนเดิมครับ ย้อนกลับหนึ่งเฟรม แล้วก็ล็อก สิบหกต่อเก้า ไว้ก่อน เหมือนจะลืมบอกไปครับ ลืมบอกไม่เท่าไหร่ ลืมทำด้วย อ่า เดี๋ยวมานี่ mark ที่สาม เดี๋ยวเราทำ ซูมเข้าซูมออก มั่ง เออ เดี๋ยวอยากจะรู้ขึ้นมา สิบหกต่อเก้า ล็อกไว้ครับ เฟรมหนึ่งเฟรม ย้อนหลังนะครับ จะซูมเข้าซูมออกเอาไงดี เอาสักสี่เฟรมล่วงหน้า แล้วกัน เอาไหม สี่เฟรมก็สี่เฟรม ขึ้นไปครับ ซูมเข้าไป ใกล้ๆเลยฮะ เอากลับสักหก อ่า สิบหกต่อเก้า มันนิ่งๆงี้ไม่ต้องไปกลัวฮะ เดี๋ยวเราใส่ของเสริมไปอีก อันนี้เราได้ยินกองสองที อยากทำสองทีครับ ไม่มีอะไร ก็เลื่อนไปสี่เฟรม นะซูมไป ซูมไปฮะ แล้วก็ ออกมาเหมือนเดิม ทับไหม ไม่ทับ หกเฟรม ห้าพอ อ่ะ จะไวไปไหม หรือว่า ไม่รู้ต้องลองครับตอนนี้ แต่เหมือนช้าไปนะเนี่ย ผมว่าขยับหน่อย ขยับหน่อย ก็เถิบเฟรมหลังเข้ามา ปึ๊บ นี่หนึ่งเฟรมแล้วกัน ก็มีผล สักหน่อย สักหน่อย อ่ะ พอดี พอดี มันขยับนิ่งๆ ไม่ต้องสนใจฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีปลั๊กอินเข้าไปอีก อืม เสียง เสียงหาย เสียงขึ้นลำหาย เอามาร์กไว้ก่อนดีกว่าไหมอ่ะไปดูเสียงนู้น มาร์กไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ขี้เกียจกลับมาหาจุดขึ้นลำ ตั้งชื่อไว้ก่อน รีลง reload ตั้งไป เสียง เสียง เพิ่มด้วยครับ เพิ่มเดซิเบลให้เท่ากับเสียงปืนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเสียงไม่เท่ากันอีก control ค้างครับขึ้นมา เออ เหมือนเสียงจะเร็วไปนิดนะเนี่ย คิดไปเอง โอ้มันเร็วไปนะ ตัวนี้เออเร็วไปจริงๆนะเนี่ย เลื่อนนิดนึง เลื่อนนิดนึง เออผิดทาง ก็ว่าแหมแปลกๆ นี่แล้วกัน เอ๊บเสียงขึ้นครั้งแรก เออ เออ ดีขึ้นหน่อย สองครั้งที่เขย่าข้างหลังนี่ไม่มีอะไรให้อยากลองทำสองครั้งดูบ้าง ปกติทำครั้งเดียวที่ซูมเข้าซูมออก ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม ตัดเพลงที่ไม่ต้องใช้ออกนะเฟดครับ ลากบนของคลิปนะครับ ผมชอบแบบนี้แหละ ให้มันโค้งลงเร็วๆ ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนกันก็เอาแบบนั้นแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ก่อน ตัดวิดีโอไม่ใช้ออก อ้าว มันมันดำเงี้ย เอาแบบนี้แล้วกัน เลื่อนไป เอาตรงที่ยังไม่ทับอะครับ อ่า นี่ยังไม่ทับ ตรงนี้ ก็เลื่อนไป แล้วก็ลบออกซะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ control ค้างลากไว้ คุมไว้แล้วก็ fade ครับ เหมือนเดิม เอาสัก ยี่สิบ ยี่สิบอยู่ไหน เอาหายี่สิบไม่เจอ ซูมหน่อย เออ เออ เจอละ อ่า ผมชอบแบบนี้ อ่า เอาลงเร็วๆ สว่างเร็ว ลงเร็วครับ เสียงก็เหมือนกันครับ ต้องทำไม่เหมือนกัน ไม่รู้แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมชอบแบบนี้ คุณชอบยังไงก็ปรับเอา อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเขย่าสองทีนี่มันนิ่งๆใช่ไหม เราเอา plugin มา ผมเขย่า pan and crop ไม่ค่อยถนัดนะ ผมขอใช้ตัวช่วยเป็น อ่า ทรี ดี Adjust อ่า อยู่นี่ ลากมาใส่วิดีโอนี้เลย เราก็กดตรงนี้ อ่า แล้วก็กด Animate ที่ตรงนี้นะฮะ กดไป แล้วก็ ดูมันเขย่า เราจะเขย่ามันก่อนสักรอบนึงแล้วค่อยซูม อ่า แล้วก็ถอยมาสักสี่เฟรมมา เราให้สอง สอง สองแรกฮะ อันที่หนึ่งกดบวกไว้ก่อนให้เป็นศูนย์ครับ เลื่อนไปสอง ซูมเข้ามาครับ แล้วก็ไปสอง ดับเบิลคลิก รีเซ็ตกลับ อ่า อ่า มันจะเขย่าก่อนเห็นไหม อันนี้ลองอีกอันหนึ่ง สี่เหมือนเดิม สี่เหมือนเดิมนะครับ mark ไว้อันแรกเป็นศูนย์ อันที่สอง เดี๋ยวไปอีกทางไง อ่า ลองดู ไม่รู้มึนไหม ตึบตึบ โอ้โห เขาขายว่ามึน โอ้ผมว่าไม่น่าจะไหว เอาออกดีกว่าไหมฮะ เอาออกเถอะนะ เออ เอาออกดีกว่าไม่ไหวแล้ว delete เออ อันนี้ก็ไม่เอา เอาออก delete delete สิลูก เออ เห็นไหมเมื่อกี้กด delete แล้วไม่ delete กดลงข้างล่าง รู้สึกเร็วไป ขึ้น เขย่าเร็วไป กระเถิบนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมกระเถิบนิดนึงนะ ขอสักสองเฟรมแล้วกัน เผื่อจะให้มันขยับ เขย่าสองทีอะไรประมาณนี้ ขยับสองเฟรมเลย เอ๊ะ ทำไมมันซูมค้างแล้วมันเป็นงั้นนะ ล็อกไว้ ย้อนกลับหนึ่งเฟรมครับ รีเซ็ตให้เป็นศูนย์ อยู่ไหนเออ แล้วก็มาเช็คตรงนี้ศูนย์ ศูนย์เป๊ะ โอเค มันจะไม่ขยับ เอ้ย ค่อยยังชั่วกว่าหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ plugin เสริมนิดนึง อ่า เขย่าแบบนี้ เห็นมันนิ่งๆก็ไม่ต้องเอะใจนะครับ เรายังไม่ได้ใส่ plugin motion blur นะครับ เพราะว่าพวกนี้ต้องใช้ motion blur เดี๋ยวทดสอบรอบสุดท้าย อ่า พอได้ พอได้ มาที่ motion blur ครับ เพื่อนๆจะไปหาโหลดกันก็ได้นะฮะ แต่ผมบอกได้เลยว่ากินสเปคนิดนึง เครื่องผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน อ่า ใส่ไปทุกเฟรมฮะ เอ้ย ทุก layer ฮะ ทุกธงทุก track ใส่มันให้หมดครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต pre-render ครับ ไม่ไหวเครื่องกระตุกเกินครับ เวลาจะ play สดไม่ได้ ถ้าใครจะ pre-render นะฮะ ก็ลากไปเลยครับ คุม cursor ฟ้าเมื่อกี้แบบที่ทำเมื่อกี้นี้ฮะ คลิกค้างลาก cursor ฟ้าไปแล้วก็ กด shift ค้างไว้แล้วครับ B มันก็จะ pre-render แต่ระหว่างนี้รออย่างนี้เนี่ย ห้ามกดอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวหลุด หลุด pre-render ขึ้นมานี่ มันจะได้น้อยมากฮะ เราก็ ถามว่า pre-render ได้อะไร pre-render มันช่วยให้เรา play ไม่กระตุกนะฮะ กด play ไม่กระตุก เพราะผมใส่ plugin นี้เข้าไปแล้วผมเครื่องผม play ไม่ไหว ผมก็ต้องทำแบบนี้ละ อ่ะเดี๋ยวดู pre-render ไป ไม่กระตุกนะครับ นี่เขย่าก็สมจริงขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวลอง base full ให้เห็นชัดๆ โอ้ค้าง โอ้โห กระตุก อืม อืม ไหวปะล่ะ สู้ๆเครื่องเอ๋ย pre-render เอา pre-render หน่อย โอ้ย ค้างว่ะ ไหวปะวะ อีกนิดแต่ขออีกนิด ขอให้ถึงเขย่า โอ้ย กระตุกเกิน ค้าง ไม่ไหวแล้ว Preview Auto เหมือนเดิมนะฮะ ขออนุญาตแหม base full ไม่ไหว โอ้ค้าง วาร์ปเลย base full แล้วเครื่องไม่ไหวนะครับ พอดีเครื่องสเปคไม่ค่อยดี ค่อนข้างไม่ดีเลย นี่ครับ ที่ผมใส่ไปนะ ใครจะเซตค่าตามก็เซตค่า ก็ render คลิปเลย ทับไปเลยเนาะ นี่อันเก่า ครับผม อ่ารอ render ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Sony Vegas นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะฮะ อ่าสำหรับใครก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วย ใครที่ไม่เคยกดนะ หรืออะไรประมาณนั้นนะ กดด้วย แหมกำลังเรียกร้องเลย ช่วยๆกันครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยนะ ใครถ้าไม่ชอบหรืออะไรติชมมาเลยนะ เดี๋ยวมาปรับปรุงกันคลิปหน้าเลย ถ้ามี ถ้ามีคลิปหน้าจะปรับปรุงให้